สวัสดีครับ พบกับช่อง KidFord เกษตร-นวมินทร์นะครับ วันนี้ผมมีรถ สี่ ประตูรุ่น STORMTRAK นะครับ คันนี้ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้เป็นรุ่น สิบ สปีดนะครับ ไบเทอร์โบ มาด้วยขุมพลัง สองร้อยสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียวครับ คันนี้แรงจริงๆครับ มาดูกันนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรกันมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนครับ ด้านบนเป็นตัวหนังสือ Ranger นะครับ ตัวรถเป็นสีขาว ตัวหนังสือสีดำนูนๆกันมาเลยนะครับ ทำให้ดูโดดเด่นและดูมีมิติสวยงามครับ ส่วนฝากระโปรง ฝากระโปรงด้านหน้าแต่งมาเป็นของ Raptor นะครับ คันนี้มาเป็นสไตล์ Raptor เลยครับ สีดำตัดกับสีขาวครับ ชุดแต่งนะครับ คันนี้เป็นชุดแต่งของ Victor ครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ คันนี้ ด้านหน้าจะแต่งเป็นสีดำเงานะครับ ลักษณะเป็นซี่ๆแบบนี้นะครับ ตัดกับสีขาวทำให้ดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ดุดันมากขึ้นเลยครับ มาพร้อมกับไฟ mini light สามดวงนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถมากเลยครับ ชุดแต่ง Victor นะครับ ก็จะมีสีดำด้านล่างแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ มีตัวหนังสือ Victor อยู่ด้านล่างครับ ตัดกับสีขาวทำให้ตัวรถดูเด่นมากเลยนะครับ รุ่น STORMTRAK จะมีเซ็นเซอร์ด้านล่างมาด้วยนะครับ ชุดแต่ง Victor ก็จะไม่บังตรงนี้นะครับ สามารถทำงานได้ตามปกติครับ รวมทั้งตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำงานในกับข้างบนนะครับ แล้วก็กล้องหน้ารถนะครับ ในฟังก์ชัน Stop and Go ครับ ซึ่งเป็นระบบเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ชุดแต่ง Victor นะครับ ก็ยังติดซุ้มล้อสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มีลายสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ คันนี้นะครับ ยกมาสองนิ้ว แล้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศามาด้วยนะครับ ปีกนกปรับองศาก็จะช่วยในเรื่องของการลดการกินหน้ายางนะครับ เนื่องจากรถที่ยกสูงนะครับ ก็จะมีองศาที่เปลี่ยนไปต้องเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเพื่อช่วยลดการกินหน้ายางและถนอมยางนะครับ นอกนั้นช่วงล่างก็ยังเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงมาด้วยนะครับคันนี้ ครับมาดูในส่วนของล้อแม็กและยางกันบ้างนะครับ แม็กคันนี้นะครับเป็นแม็กยี่สิบครับ เป็น Offset ลบสี่สิบสี่นะครับ เป็นแม็กของ A Vampire นะครับ สีดำครับ ซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ ทำให้แม็กดูโดดเด่นขึ้นนะครับ ในส่วนของยางนะครับ ยางเป็นของ Cross Leader ครับ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ เป็นยาง เอ็ม ที นะครับ เป็นยาง mud terrain นะครับ เหมาะสำหรับงานลุยครับ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ลุยป่าลุยเขาได้สบายเลยครับ แต่ว่าจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับสำหรับยาง เอ็ม ที ครับ เนื่องจากเป็น Offset ลบสี่สิบสี่ นะครับ ทำให้ล้อยื่นออกมา แต่ว่าด้านบนนะครับ เราติดในส่วนของซุ้มล้อทำให้ดูว่าล้อยื่นออกมาไม่มากนักนะครับ มาดูกล้องกันบ้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ติดมาพร้อมกระจกมองข้างนะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ถอยจอดได้อย่างปลอดภัยเลยครับคันนี้ ครับไปดูด้านในกันบ้างครับ ด้านในนะครับ เริ่มด้วยจอแสดงผลด้านหน้านะครับ เป็นจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็จอกลางเป็นจอ สิบสอง นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ พร้อมกับในส่วนของที่ชาร์จ Wireless Wireless Charge นะครับ เป็นไร้สายนะครับ มาพร้อมเกียร์ e-shifter นะครับ สิบ สปีดคันนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดขับสี่มาด้วยนะครับ สามารถปรับโหมดได้ตามสภาพถนนการใช้งานจริงครับ ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ควบคุม Adaptive Cruise Control ได้นะครับ ก็แปรผันตามความเร็วคันข้างหน้าได้ครับผม ในกรณีที่คันข้างหน้าเบรกกระทันหัน ระบบยังช่วยหยุดรถเราเพื่อความปลอดภัยให้ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายสีส้มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวหนังสือครับ เป็นตัว StormTrak นะครับ สีส้มสวยๆเลยนะครับสำหรับเบาะเบาะนั่งทั้งคนขับและคนนั่งข้างนะครับ เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ รุ่นนี้ปรับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมลองดูให้ดูด้านด้านในอีกด้านหลังอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะกว้างมากเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์แยกมาด้วยนะครับสำหรับคนนั่งหลัง ช่วยกระจายแอร์มานะครับทำให้ไม่ร้อนเวลาขึ้นรถใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านบนกันบ้างนะครับ ด้านบนติดราวหลังคามานะครับ อันนี้มาจากโรงงานนะครับ ใหญ่ๆกันเลยนะครับ สามารถบรรทุกสัมภาระได้นะครับ เวลาเราออกทริปหรือว่าสิ่งของด้านบนนะครับ ใช้เก็บสัมภาระเพื่อประหยัดเนื้อที่ในการนั่งนะครับ ด้านหลังก็มีซุ้มล้อนะครับ สีดำเงาเลยครับ พร้อมกับสติกเกอร์ที่ติดมากับตัวรถนะครับ แล้วก็แม็กขอบ ยี่สิบ ครับ ยาง เอ็ม ที คันนี้ยกมาสองนิ้วจะดูเด่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะครับ เวลาเบรกก็จะเต็มดวงเลยนะครับ ยาวมาถึงข้างล่างเลย แล้วพร้อมกับตัวที่ครอบไฟท้ายนะครับ สีดำแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์ของ StormTrak นะครับ เป็นตัวหนังสือสีดำนะครับ แล้วก็คลิปสีแดงนะครับ ตัวนี้จะอยู่ฝากระบะท้ายซึ่งสวยมากเลยนะครับ ฝากระบะท้ายก็มีระบบช่วยผ่อนแรงนะครับ อันนี้ผู้หญิงก็สามารถจะยกได้นะครับ มือเดียวยกได้เลยนะครับสำหรับรุ่น StormTrak ครับ ผมลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้มีตัว roll bar นะครับ roll bar นี้สามารถปรับระดับได้นะครับ เลื่อนได้ครับแบบนี้เลยครับตามความต้องการความใช้งานของลูกค้าได้เลยนะครับ roll bar ของรุ่น StormTrak ด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีติดตัวหนังสือ I N G E R นะครับ Ranger นะครับ ตัวนูนๆมาสีดำแบบนี้นะครับ เพิ่มความสวยงามให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ ก็เป็นกันชนเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำติดมากับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆคันกันนะครับ ว่ามีแต่งอะไรกันบ้างครับสำหรับคันนี้ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว StormTrak ขับ สี่ นะครับ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็น bi-turbo สิบ speed นะครับของ StormTrak นะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ทักมาที่ช่อง KidFord เกษตร-นวมินทร์ได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือโทรมาหาผมโดยตรงได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สี่ หก ห้า แปด ห้า ครับ สวัสดีครับ